ถูกรถแทรกเตอร์ทับในบ่อโคลนนาน5 ชั่วโมง ชายชาวออสเตรเลียโชคดีจริงๆ ที่ยังมีชีวิตรอดมาได้ หลังรถแทรกเตอร์ตกลงไปในบ่อโคลนนานตั้งหลายชั่วโมง ขณะที่แดเนียล มิลเลอร์วัย 45 ปีกำลังทำงานอยู่ในสวนที่บ้าน ขอบของเขื่อนขนาดเล็กก็ได้พังทลายลงจากน้ำหนักของรถแทรกเตอร์ของเขา ส่งผลให้รถแทรกเตอร์ที่เขาขับอยู่คว่ำลง โดยมีเขาติดอยู่ด้านล่าง ด้วยน้ำหนักขนาด 3 ตันที่กดลงบนหลังของเขา แดเนียลติดอยู่ในสภาพดังกล่าวนานถึง 5 ชั่วโมง เขาทำได้เพียงพยายามรักษาให้จมูกลอยเหนือน้ำ และตะโกนขอความช่วยเหลือบ้างเป็นครั้งคราว โชคดีที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงร้องของเขา จึงรีบแจ้งหน่วยกู้ภัยให้มาช่วย เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาต่างก็รู้สึกทึ่งที่แดเนียลยังคงมีชีวิตอยู่ได้ ภายใต้แรงกดทับอันมหาศาล แดเนียลอธิบายว่าความมุ่งมั่นที่จะเห็นภรรยาและลูกของเขาอีกครั้ง เป็นแรงผลักดันที่ช่วยให้เขายังลอยตัวอยู่ได้ ขณะนี้เขากำลังพักฟื้นจากภาวะตัวเย็นเกิน และน่าจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้ในเร็ววัน
YouTube's ad policies are killing creators, but you can help. Be a hero at patreon.com/tomonews.